เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ เรียกว่ามีกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นกิจกรรม ฝ่าภารกิจพิชิตรางวัลนะครับ นี่นะครับผมแน่นอนนะแจกเดมอนแน่นอนนะขึ้นหน้าปกมาเลยนะครับ ก็กิจกรรมนะครับผมก็เริ่มวันจันทร์นะวันจันทร์ที่ 21 นะครับ เวลา 9 โมงนะครับ 21 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 6 มีนาคมนะครับ เวลา 3 ทุ่ม 59 เนาะ ตัวกิจกรรมนะครับจะ reset เวลา 4 ทุ่มนะครับแล้วก็เราสามารถรับของรางวัลได้จนถึงวันที่ 7 นะครับ ก็คือ 3 ทุ่ม 59 นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมก็จะมี นะครับ กิจกรรมที่ 1 เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ แค่เราเล่นนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานเนี่ยให้ครบ 400 พลังงานต่อวันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันจริงๆเนี่ยก็สามารถไปลงรอยแยกที่ใช้ทีละ 30 G ก็ได้นะ เก็บหิน ในส่วนของรอยแยกไว้นะครับ เอาไว้ลงนะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ ของผมก็เต็มแล้วเหมือนกันนะ เนี่ยเราสามารถได้นะครับ เราสามารถได้วันละ3ก้อน 3ก้อนเก็บไว้ได้เนาะ นะครับ ก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะ แล้วก็รับของรางวัลตามจำนวนที่ลงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ครบ 400 หน่วยนะครับ นี่เราก็จะได้ของรางวัลพิเศษไปนะ ถ้าเกิดว่าใช้สายฟ้าครบ 400 ก็จะได้พลังงานคืนไป 100 หน่วย แล้วก็หินมานา 100,000 ก้อนนะครับรางวัลพิเศษก็จะมีอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ 400 หน่วยครบ 4 ครั้งได้เพชร 150 นะ กิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะครับ มีเพชรแจกแล้ว โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดแจกดิวมอนนะครับ เพชรก็จะไม่ค่อยแจกถูกไหม แต่เนี่ยแจกเพชรด้วยนะครับ แล้วก็ 800 ครั้ง 400 ครั้ง เอ้ย 400 หน่วยนะครับ ขออภัย 400 หน่วย 8 ครั้งก็ได้ดิวมอน 1 ตัวนะครับ ก็คืออันนี้คือกิจกรรมที่ 1 นะ ค่อนข้างง่ายมากนะครับ ก็คือทำ 8 วันก็ได้แล้วนะครับผมนะ คิดว่าน่าจะไม่พลาดกันเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็กิจกรรมที่2นะครับ กิจกรรมที่2ก็ไม่ยากเหมือนกันนะ เป็นการเข้าร่วมภารกิจนะครับ4ภารกิจ 4 อันเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ในตัวเกมเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะ3หรือ4หรือเปล่านะครับ โดยส่วนใหญ่เหมือนถ้าเป็น quest ปกติก็จะคือ ทำแค่3อันก็ได้ quest แล้วนะครับ ก็มีเข้าด่านในเรื่องบวกหลุมมิตินะครับ เข้าเล่น dungeon ไคลอสเนาะ แล้วก็เข้าเล่น Arena World Arena ก็เนื้อหากิลนะครับ แล้วก็เราแยกปัตตภี สำหรับคนที่เล่นหลุมมิตินะครับ 1 ภารกิจนะ ภารกิจที่1นะ ก็คือ หลุมมิติ 1 หน่วยนะครับ จะได้ 2 ครั้งนะ ก็คือนับเป็น 2 ครั้งนะครับ ก็ใครที่มีสายฟ้าสีส้มนะ เยอะๆนะครับ ก็เก็บไว้ลงช่วงวันจันทร์ก็ได้นะ อย่าปล่อยให้ล้นนะครับ แล้วก็ไปเล่นช่วงวันจันทร์ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภารกิจจะนับเป็นการสะสมนะครับ ไม่ถูก reset วัน อ๋อ อันนี้ดีนะครับผม ก็คือการนับภารกิจเนี่ยจะสะสมไม่ถูก reset วันนะ ก็คือ สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับ World Arena เนี่ย 2v2 นะครับ จะนับการต่อสู้หมวด 2v2 แล้วก็ข้ามเซิร์ฟนะ จะไม่นับแบบเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่น ผมชวนเพื่อนตีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้นะ ไม่นับนะครับ แล้วก็ในหากิลเนี่ยจะนับการเข้าเล่นสงครามกิล สงครามยึดครอง แล้วก็ทาทารัสนะครับ แล้วก็มีการนับแต้มเนาะ หากชนะในทาทารัสเนี่ย กรณีที่ ต่อสู้ด่านจำกัดเวลานะครับ ชัยชนะในเขาเนี่ยก็จะ โอเค ก็นับเหมือนกันนะ แล้วก็ นะครับภารกิจนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำ3ภารกิจเนี่ยครบนะครับพิชิต3ภารกิจก็จะได้หินมโน100ก้อนนะครับแล้วก็เหรียญโบราณ20นะครับเหรียญโบราณก็ไปแลกหินหลอมแลกเศษชิ้นส่วนตัวที่อยากได้เนาะShadow Claw นะครับหรือว่าเคนไฟอย่างเงี้ยอีฟิตแสงเนี่ยไปแลกได้เนาะ6ภารกิจนะครับคัมภีร์ส้ม3ม้วนนะครับแล้วก็9ภารกิจในคัมภีร์ธาตุอย่างละใบนะครับ บวกกับเหรียญโบราณอีก30นะครับแล้วก็12ภารกิจนะคัมภีร์ส้ม10ม้วนแล้วก็หินหลอมนะครับ1ก้อนเนี่ยสำหรับ15ภารกิจนะครับก็เป็น กิจกรรมดีๆนะที่มาแจกของรางวัลให้เราไปทำกันนะครับเรียกว่าแจกโอเคแล้วก็รางวัลเนี่ยนะครับบอกเลยว่าทำไม่ยากนะครับผม เนี่ยของผมนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ทันกันนะครับเนี่ยเราสามารถนะแบบว่าวันนี้ติดงานเนี่ยนะครับกว่าจะได้มาเล่นเนี่ยไอ้คิตตันแห่งมิติตรงเนี้ยนะครับลงทีนึงเนี่ย ใช้30อย่างเงี้ยนะครับ30ลง10ครั้งก็ได้300แล้วนะค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็เวลาที่เพื่อนๆลงเนี่ยสามารถฟาร์มไปด้วยแล้วก็ลงตรงนี้ไปด้วยได้นะฟาร์ม monster นะครับ เหรียญโบราณนะเหรียญโบราณเดี๋ยวพามาดูเนาะเหรียญโบราณคิตตันโบราณใช่ไหมที่แจกเนี่ย ผมมี610แล้ว นะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะแลกมาแล้วแหละแลกหินหลอมได้เนาะแลก rune ก็ได้นะครับ rune เนี่ยใช้150เองเดี๋ยวผมลองแลกให้ดูสักก้อนไหมเผื่อว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็คิดว่า rune มันดีหรือเปล่าผมกดแลกให้ดูนะครับก้อนหนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็แลกได้นะแวมลอดนะครับแลกได้หมดเลยนะครับ ถามว่าตัวไหนที่ค่อนข้างใช้นะก็เนี่ยนะครับมือใหม่ก็ตัวนี้ค่อนข้างดีนะพี่แสงก็ถ้าเกิดอยากได้ตัวขโมยว่าปีกดีๆก็มาแลกได้เนาะมา เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับ150เลยนะ เรียบร้อยครับผม เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะฮะ ถามว่าสวยไหมไม่สวยขายทิ้งเลยแล้วกันนะครับมา แล้วก็เดี๋ยวผมลอง craft rune ดีกว่า rune ผมเต็มป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวลอง craft ดูนะครับเผื่อว่า นี่เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะ10ก้อนใช่ไหมนะครับไอ้ก็ turn ไป เดี๋ยวดูว่าออกบ้างไหมนะครับ ไม่ออกเลยทุกคน ขายหมดนะครับ อีกทีหนึ่งนะ นะครับ ก็นี่ครับเศษ rune ที่เราฟาร์มได้ก็สามารถนำมา craft ได้นะเพื่อนๆนะ หรือใครจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อมีกิจกรรมสร้าง rune อะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าด่วนใช้งานก็ ต้องการใช้งานก็มา craft ได้นะครับผมเอา เมื่อกี้ผมกดผิดเหรอ หายไปหมดแล้วนะครับสงสัยเข้าไปอยู่ในคลังแล้วแหละนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้กำลังว่าจะบวกเลยนะครับมาทยอยขายแล้วกันเนาะเดี๋ยวบวกอันนี้แล้วกันไม่ใช่สิ เมื่อกี้มันจะมี rune ที่มันมี speed อยู่อันนึงนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี้ เห็นแวบๆนะครับ มือไวไปหน่อยทุกคนไม่ทันนะ อันนี้ปะอันนี้แหละนะครับ มาเดี๋ยวบวกดูนะครับ ก็คลิปนี้ลากันไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าครั้งแรกไม่ลงเนี่ยไปคลิปเลยนะทุกคน เฮ้ยลงอยู่นะ ได้อยู่นะครับ ครั้งที่2เป็น16ไปนะ ก็ถ้าลง speed อีกทีหรือ HP ยังใช้ได้นะครับ ไม่เอาแม่นนะ มา ไหนๆก็ครับ rune ออก stream แล้วขอสวยๆเถอะนะครับผม speed 15โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปบวกอีกก็เป็น20นะ ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้สวยอยู่นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ